ธรรมะวันละนิดชีวิตแจ่มใส วันนี้ตรงกับวันที่ 18 ธันวาคม ปี 2564 และวันนี้ก็จะได้กล่าวในเรื่องของพระเจ้าเวสสันดรชาดก ซึ่งมีทั้งหมด 13 กันด้วยกัน แต่ว่าวันนี้ก็จะได้กล่าวในกันที่ 5 ชื่อว่ากันชูชก ได้กล่าวถึงพราหมณ์ชราผู้หนึ่งซึ่งมีนามว่าชูชก เกิดที่บ้านทุนวิทะเมืองกลิงคราชซึ่งเป็นเมืองที่แห้งแล้ง พราหมณ์ชูชกนั้นมีอาชีพในการขอทาน เมื่อมีเงินมากก็เกรงว่าพวกโจรผู้ร้ายจะมาตีชิงวิ่งราว ก็ จึงนำเงินทั้งหมด 400 กหาปณะไปฝากเพื่อนเอาไว้ แล้วก็ขอทานต่อไป พราหมณ์ชูชกจากไปเป็นเวลาช้านานไม่กลับมาทวงขอเงินที่ฝากเพื่อนเอาไว้ ฝ่ายเพื่อนก็มาเข้าใจ ผิดนะคิดว่าพราหมณ์ชูชกนั้นล้มหายตายจากไปแล้ว เพราะว่านี่ก็นานแล้ว ไม่เห็นพราหมณ์ชูชก กลับมาเอาเงินที่ฝากเอาไว้ ประกอบกับภาวะหน้านั้น เป็นช่วงข้าวยากหมากแพงฟ้าฝนก็แห้งแล้งไม่ตกเลยลำบากลำบนเหลือเกินก็จึงเอาเงินของพราหมณ์ชูชกใช้จนหมดสิ้น กล่าวถึงพราหมณ์ชูชกนึกถึงเงินที่ฝากเพื่อนเอาไว้ก็หวนกลับมาทวงขอคืนเมื่อเพื่อนไม่มีให้ก็โจทย์ขานต่างๆนานา จะเอาความร้องขึ้นโรงขึ้นศาลเพื่อนก็กลัวความผิดก็จึงยก ลูกสาวคนเดียวชื่อว่านางอมิตดาให้แก่พราหมณ์ชูชก พราหมณ์ชูชกก็จึงนำนางอมิตดาไปเลี้ยงในฐานะภรรยาที่บ้านทุนวิทะ นางอมิตดาปฏิบัติวัตถพราหมณ์ชูชกเป็นอย่างดีน้ำไม่เคยให้ตักผักไม่เคยให้หาข้าวปลาไม่เคยให้หุงนางทำเองทุกอย่าง บรรดาพราหมณ์พ่อลูกอ่อนก็อิจฉาชูชกนอกจากจะแก่แล้วยังมีเมียสาวและก็สวยอีกต่างหาก แถมยังมีความขยันหมั่นเพียร รู้หน้าที่การงานทั้งปวงนะก็จึงได้ นำความดีของนางอมิตดาไปเสี่ยมสอนภรรยาของตนที่บ้านทุนวิทะ ไม่มีการเชื่อฟังก็จึงเกิดการด่าว่าทุบตีกันต่างๆนานานางพรามณีเหล่านั้นก็ได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจ ก็จึงได้มาลัดด่าว่านางอมิตดาที่ท่าน้ำ ถึงเวลา นางอมิตดาก็นำภาชนะไปตักน้ำถูกนางพรามณีเหล่านั้น เยาะเย้ยขาขานต่างๆนานา นางมิตดาก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจทิ้งภาชนะไม่ยอมตักน้ำวิ่งย้อนกลับมายังพราหมณ์ชูชก แล้วก็บอกกับพราหมณ์ชูชกว่าต่อแต่จากนี้ไปจะไม่ยอมทำอะไรไปอีกแล้ว น้ำจะไม่ตักผักจะไม่หาข้าวปลาจะไม่หุงพราหมณ์ชูชกก็บอกว่าไม่เป็นไรถ้าน้องไม่ทำพี่ทำเองก็ได้ แต่ว่านางมิตรดานั้นไม่ยอมเพราะตระกูลของตนนั้นไม่เคยใช้ผัวเป็นทาส ลำดับนั้นเองนางมิตรดาก็นึกไปถึงพระเจ้าเวสสันดรพระนางมัตสีชาลีกันหา จึงได้เชื้อเชิญให้พราหมณ์ชูชกนั้นไปขอชาลีกันหา กับพระเจ้าเวสสันดรกับพระนางมัตสีเพื่อที่จะมาเป็น ทาสาทาสีมาคอยรับใช้เรา ตอนแรกพราหมณ์ชูชกจะไม่ยอมไปเกรงว่าจะต้องถูกอาญาพระเจ้าแผ่นดินแต่ว่า ถ้าครั้นไม่ไปแล้ว นางมิตรดาก็จะไม่ยอมอยู่ด้วยเหมือนกันจะแต่งตัวออกหาผัวใหม่พราหมณ์ชูชกก็จำใจจำจากสั่งลานางมิตรดาไปเพื่อที่จะไปขอ ชาลีกันหากับพระเจ้าเวสสันดรกับพระนางมัตสีก็จบเนื้อความในการที่5กันชูชก79พระคาถา เจริญพร